อยู่ <laughs> เออเขาก็จับอยู่แต่แหม เราต้องเลี้ยงให้ปลามันโตก่อนจึงค่อยจับ เออปลาท่านได้เลี้ยงหรือยังอ่ะน่ะเออท่านได้เลี้ยงหรือยังเออ <laughs> เออ เออจะให้บ่าวตุ้ยลงไปจับอ่ะเออเลี้ยงปล่อยปลาไปยังอ่ะน่ะเออจริงๆเลยเชียวเราเนี่ยนะ <laughs> เออ เออจะเห็นปลาช่อนอยู่หลายตัวนะเออบ่อเราอะ เออเห็นปลาช่อนอะเกรดศูนย์เกรดศูนย์เออนั่นแหละเกรดศูนย์นั่นแหละเออเกรดศูนย์เออนั่นแหละ เอออย่าไปพูดไปดิอายเขาเออนั่นแหละ <laughs> พูดได้คำเดียวพูดได้คำเดียว I love you oh no นะNo no yes I love you นั่นแหละเออ <laughs> I love you I love you โอเคนะพูดได้แค่นั้นแหละเออที่เหลือมึนตึ๊บเออ นะฮะที่เหลือแล้วมึนตึ๊บนะฮะ เออก็พูดอะไรมาครับครับครับเนี่ยครับหมดแหละเออ ให้เขาด่ามาแล้วก็ครับเออนั่นแหละ <laughs> เขาด่ามาแล้วก็ยิ้มแล้วก็บอกครับผมครับผมอย่างเดียวแล้วเออไม่ต้องสนใจแล้วเอออ่านไม่ออก <laughs> ฟังไม่ออกไม่ใช่อ่านไม่ออกเออทั้งอ่านไม่ออกทั้งเออให้เขาเขียนด่ามาแล้วก็ขอบคุณครับขอบคุณครับนะเออไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรนะฮะ <laughs> เออจริงๆเลยเจียวอยู่เพี้ยนหมดแล้ว <laughs> เออตุ้ยจับปลาไหลให้วันนั้น <laughs> จับปลาไหลให้ น้องลินตอนนี้พี่ พี่ฟันทั้งสองหู ชักงงๆวันนั้น <laughs> งงอะไรอีกล่ะ จริงเลยเชียวนะ <laughs> ชักงง <laughs> เออแต่ปลานิลนี่ไม่โตเก่งนี่นะเนี่ย บอก นะฮะบอกกันแล้วบอกแล้วให้ ให้ปล่อย ปลาตะเพียนเนี่ยนะฮะเรา น้องลินบอกให้บ่าวตุ้ยลงปลาตะเพียนนะปลาตะเพียนก็กินเร็วโตเร็วเออจริงขายเร็วนะเหมือนกันอะไร เหมือนกันพี่เอาชักงง <laughs> เดี๋ยวดูถุงมือเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงเดี๋ยวไปดูถุงมือก่อนใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวดูถุงมือแป๊บนึงแป๊บนึง ไปหาแล้วไม่มีอ่ะเออไม่มีไม่มี แหมคิดว่ามีจะเอาจะไปเอา เนี่ยจับโชว์จับโชว์ไงอยากโชว์อ่ะเอออยากโชว์อ่ะอยากโชว์ว่าจับปลาได้อ่ะจับปลามือเปล่าอ่ะเออนั่นแหละโอ้ มีจริงๆเลยเชียว <laughs> อยากโชว์ <laughs> เออวันนั้นเปียกปอนนะฮะวันนี้อาจจะหัวทิ่มก็ได้นี่เออแต่หัวทิ่มลงไปแล้วฉันอย่างฮาเลยล่ะ อืม แต่หัวทิ่มลงไปเนี่ยทั้งกล้องทั้งโทรศัพท์ทั้งคนไปหมดแหละเออนั่นแหละ หัวทิ่มลงไปแล้วก็ <laughs> พอเรียกเจ็บป่วยนี่แหละเอาปีนี้วุ่นวายไปหมดเลยค่ะใครอะไรวุ่นวายเออวุ่นวายเหรอ <laughs> เดี๋ยวคุณ เออ <coughs> จับปลาไหลเรียกเจ็บป่วยนี่แหละค่ะนั่นแหละเจ็บป่วยเจ็บป่วย <laughs> ตอนนี้เป็นไงบ้างคะที่อ๋อก็คุยกันเออปล่อยก็คุยกันปล่อยก็คุยกัน โอ้โหดูดิ แหมยัง อ่ายังกลับไม่ได้คบกันมา ไม่ได้คบกันมาตั้ง30 กว่าปีเนี่ย <laughs> คุยกัน เออเออโอ้ยแย่